สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวดรุณีมูลคำพา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี ผู้ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภทโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านบริหารจัดการ ขอนำท่านคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมิน และผู้ชมทุกท่าน รับชมการบริหารจัดการของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี ดังนี้ค่ะ
ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี ยึดหลักการบริหารที่เรียกว่า ดรุณีโมเดล โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามขั้นตอนของวงจรคุณภาพการบริหารงานเชิงระบบ เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพ ผ่านรูปแบบการบริหารจัดการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี เริ่มจากการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีองค์ประกอบในการขับเคลื่อนเชิงรุก ดังนี้ D Design การออกแบบรูปแบบการบริหารศูนย์ ตามแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง และการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย A Analysis การวิเคราะห์และสังเคราะห์นโยบายและเป้าหมายของการจัดการศึกษาพิเศษ R Resolution การแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อสนับสนุนเป้าประสงค์ที่สำคัญของสถานศึกษา U Unity การสร้างความสามัคคีให้เกิดกับองค์กร N Networks การสร้างเครือข่ายให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาศูนย์สระบุรี I Improvement การนำผลที่ได้จากการติดตาม และประเมินผลมาปรับปรุง เพื่อจัดทำแผนงานให้บรรลุเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง โดยการบริหารจัดการจะถูกควบคุมด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนได้แก่ การวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบ และนำผลมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ด้วยกลยุทธ์การบริหารแบบมีส่วนร่วม เกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ดี ด้วยดรุณีโมเดล ดังนี้
จากการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรี บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ และสามารถให้บริการทางการศึกษาแก่ผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ตามองค์ประกอบดังนี้
ด้านคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนผู้เรียนที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานร้อยละ 98.68 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ปีการศึกษา 2564 เทียบกับปีการศึกษา 2563 สูงขึ้น เฉลี่ยร้อยละ 2.53 นักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี ร้อยละ 97.57 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ร้อยละ 99.29 มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ร้อยละ 96.36 มีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ร้อยละ 99.21 มีทักษะในการแสวงหาความรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ร้อยละ 99.21 มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล ร้อยละ 98.83 มีทักษะในการทำงาน และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขัน ได้รับรางวัลในระดับชาติ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี มีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการหลากหลาย พัฒนาสื่อนวัตกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง รวมถึงได้รับการส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะหรือสวัสดิการอย่างทั่วถึง มีผลงานทางด้านการวิจัย และนำผลของการวิจัยไปพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ รางวัลระดับชาติ รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับภูมิภาค และระดับจังหวัด ด้านกายภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี มีจำนวนอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอต่อการใช้งาน อาคารและอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยเป็นสำคัญ มีระบบสาธารณูปโภค อยู่ในสภาพใช้การได้ดี มีการจัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมถึงการจัดแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้สร้างความหมาย ความเข้าใจ ในกระบวนการต่างๆ ด้วยตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจร่วมกันกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ปฏิบัติงานตามพันธกิจของสถานศึกษาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการบริหารงบประมาณ คุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรสู่ความสำเร็จ มีการจัดระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลเพื่อพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ มีบรรยากาศการทำงานเป็นมิตร เอื้ออาทรกับผู้ร่วมงานและผู้รับบริการ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลในระดับต่างๆ รางวัลระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับจังหวัด ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน ให้ความสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การวัดประเมินผลที่หลากหลาย และมีประสิทธิภาพ อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนพอเพียง และทันสมัย มีการส่งเสริมพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง
ทั้งหมดนี้คือบทสรุปของการบริหารจัดการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรี ที่ประสบความสำเร็จด้วยการบริหารที่มีทิศทาง การดำเนินงานเชิงระบบอย่างต่อเนื่อง และมีคุณภาพ มุ่งสู่ความเป็นเลิศเพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการในจังหวัดสระบุรีสืบไป ขอขอบพระคุณทุกท่านในการรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ